สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาแชร์ Google Maps นะฮะ อันนี้มือถือ iPhone นะครับ มือถืออื่น มือถือ Android ก็ได้นะ มือถือ iPhone ก็ใช้ได้ ถึงแม้ว่า Google Maps นี้จะเป็นของ Google ซึ่งเขามีความสัมพันธ์กับมือถือ Android นะ แต่ iPhone ก็ใช้ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเป็นระบบ iOS นะฮะ ทีนี้คลิปนี้นะครับ การแชร์นะฮะ สมมุติว่าเราไปไหน หรือว่าเราต้องการให้ใครรู้สถานที่นั้นๆนะครับ เราก็สามารถแชร์ได้นะครับ แบบแรกเลยนะครับ ก็คือ เราจะแชร์ไปที่จุดเป้าหมายนะครับ เข้าไปเลยนะครับ แล้วเราพิมพ์ค้นหาเลยนะฮะ สมมุติว่ามีอยู่แล้วนะครับ ผมก็คลิกตรงนี้นะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วเราจะแชร์ไปให้คนอื่นนะครับ เราก็มาเลื่อนมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แชร์นะ เราจะแชร์ส่งไปช่องทางไหนก็ได้นะครับ แชร์ เห็นไหมครับ แล้วก็แชร์สถานที่นะครับ ตรงนี้นะครับ เขาใหญ่นะฮะ แชร์เลยนะครับ เราจะแชร์ไปทาง LINE นะครับ หรือทางอื่นๆ หรือมีเพิ่มเติมอีกนะครับ สมมุติว่าเราจะแชร์ไปทาง Gmail นะครับ เราก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แต่คลิปนี้นะครับ สมมุติว่าผมจะแชร์ไปง่ายๆนะ ส่งไปเพื่อนทาง LINE นะ เราก็คลิกเลยนะครับ LINE ไหนนะครับ เห็นไหมฮะ เราคลิกแล้วนะครับ เขาก็จะมีเครื่องหมายถูกนะฮะ หลังจากนั้นแชร์เลยนะครับ แล้วหลังจากแชร์แล้วนะครับ เพื่อนก็สามารถที่จะดูใน LINE ได้เลยนะ เขาจะกดดูตำแหน่งใน LINE ได้เลยนะครับ นี่นะ นี่นะครับ ที่เราแชร์ไปนะ อันนี้ก็คือการแชร์แบบแรกนะครับ ก็คือเราปักหมุดให้เขาเลยนะครับ แต่การแชร์อีกแบบหนึ่งก็คือแชร์ตำแหน่งแบบเรียลไทม์นะครับ ให้เขาติดตามเรานะ สมมุติว่าเราไปจากกรุงเทพนะครับ ไปรถสองคันไปที่เชียงใหม่นะ ทีนี้เราก็อยากจะขับตามๆกันไป เราก็อยากจะรู้ว่าอีกคันหนึ่งนะครับ คันของเพื่อนอยู่ตรงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะแชร์แบบนั้นได้ด้วยนะครับ ทีนี้เราก็เข้าไปใหม่นะครับ นี่นะครับ Google Maps นะ นี่เราติดเขาใหญ่อยู่นะ เราออกไปก่อน เห็นไหมครับ พอออกไปแล้วนะฮะ เราก็จะเห็นโปรไฟล์ของเรานะครับ เรากดที่โปรไฟล์ของเราเลยนะครับ เห็นไหมครับ การแชร์ตำแหน่งนะฮะ แล้วเราก็มากดที่แชร์ตำแหน่งนะฮะ การแชร์ตำแหน่งนะ เขาบอกว่าเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ หรือเราจะบวกนะครับ แชร์ไปเชียงใหม่ จากกรุงเทพเชียงใหม่ก็หลายชั่วโมงอยู่นะ แชร์ให้เจ็ดชั่วโมงนะครับ หรืออันนี้นะครับ หรือเราจะมาติ๊กตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมฮะ จนกว่าคุณจะปิดเองนะครับ จนกว่าเราจะปิดเองนะ เราแชร์เจ็ดชั่วโมงแล้วกันนะครับ อ่า ระหว่างทางเราจะขับไม่ทันกันนะฮะคันนู้นขับเร็ว คันนี้ขับช้านะ แต่เรานัดกันว่าเออเราจะไปทานข้าวตรงไหนตรงไหนระหว่างทางนะครับ แล้วนี่นะครับมาที่ตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ ติ๊กไว้แล้วนะครับ ตลอดเวลานะครับ นี่นะครับเราจะแชร์ไปที่อีเมลก็ได้นะครับ หรือว่าเลือกตำแหน่งอื่น สมมุติว่าผมจะแชร์ไปที่ LINE เหมือนเดิมนะครับ ผมจะแชร์ไปที่ LINE นี้นะครับ เห็นไหมครับ เราติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราแชร์นะ หลังจากนั้นนะครับตำแหน่งเรียลไทม์ของเรานะครับ ก็จะสู่ส่งไปที่ไลน์นี้แล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเขาเขียนว่าดูตำแหน่งแบบเรียลไทม์ของฉันนะฮะ แต่ถึงแม้ว่าเราจะแชร์ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ แต่เราสามารถที่จะมาปิดก่อนหน้านั้นได้นะครับ สมมติว่าเราถึงที่หมายแล้ว เราอาจจะปิดนะฮะ คลิปนี้เป็นการแชร์ Google Maps ให้คนอื่น สอง วิธีการด้วยกันนะครับ วิธีแรกก็คือเราส่งไปที่จุดไหนจุดนั้นเลยนะครับ วิธีที่ สอง ก็คือแชร์แบบเรียลไทม์นะฮะให้รู้ติดตามเราเลยนะครับว่าเราถึงไหนแล้วนะครับ อันนี้ก็คือมือถือ iPhone ของผมนะครับ แต่มือถือ Android ก็ทำในลักษณะคล้ายกันนะครับ เข้ามาที่ Google Maps นะฮะก่อนที่จะแชร์นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ